สวัสดีเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้อนี้มาเก็บเห็ดแกงอีกแล้วจ้ะ พุ่น ผู้หนึ่งก็ได้ทั้งพุ่นละ มาเก็บอันเห็ดกอพี่น้อง ก่อนมันสิบานถิ่มเบิดเนาะ มาพี่น้องเอ้ย ก็เห็นแล้วเด้นี่ พุ่น เห็นบ่ ดอกกำลังสวยเลย มื้อนี้มันป่าบ่เปียกก็เลยบ่มีแนวเช็ด ก็สิได้เก็บแบบนี้ ไง โอ้ย ดอกงามซื่อๆ เนาะ พี่น้องเอ้ย ไปเรื่อยๆ พี่น้อง ตาข่อยบ่ดีปานใดเด้ อันแนวเห็ดมันกำลังขึ้นนะพี่น้อง แต่ว่าดอกเห็ดอันซุมนี่มันสิอันค่อนข้างจะอัน ถ้าขึ้นแล้วมันก็ไว มันก็บานนะพี่น้อง อ้าว ดูค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิม
สวัสดีจ้า
มันมาเก็บเห็ดไป
มันนี่คือใส่ขากล้องวะ
มันติดมา
มันคึม ใส่ขากล้องมันนี่ต้องว่ามันคึมมันบ่หล่น
เห็ดอีหยังนะมื้อนี้ เห็ดเผิ้งอันนั้นมันก็อันไปเบิดแล้วพี่น้อง อันมาเก็บเห็ดกอโดยเฉพาะจ้ะ ก่อนที่ว่ามันจะอันเฒ่านะ
มันจะเฒ่าถิ่ม
แล้วเราก็จะไปตักบักลิงง่อนบักแดงต่อเด้อพี่น้อง
แต่ส่วนนี้ก็เฒ่าแล้ว
เบิ่งเว้ย ค่อยกลัวตัวเล็กๆ นี่ บักหอยบ่มีเปียก มันมักมาหลบซ่อนอยู่นำเห็ดนี่พี่น้อง พุ่น นี่ อื้อหือ ตัดออกคักๆ โลดพี่น้อง ถ้าข้อยเห็นหนอน นี่ แต่ว่าก็มาอัน วัดครึ่งหนึ่ง กรรมการครึ่งหนึ่งค่ะ อัน บักหอยบ่มีเปียก มันก็กินนะพี่น้อง โซโล่ไปไหน ไปหาเห็ดให้แม่บ่ ดอกนี้งามแท้ เอาได้บ่นี่ อุ๊ย บ่เอา บ่เอาจ้ะ มันสิยากๆ แหน่เด้พี่น้อง มันก็บ่ค่อยเห็นปานใด เบิ่ง เบิ่งดอกเล็กดอกน้อย โอเคอยู่ นี่ดอกน้อยๆ ดอกงามบ่พี่น้อง <laughs> ดอกสวยงามตุลุติลิ ก็เห็นแวบๆ เห็นบ่พี่น้อง มันค่อนข้างสิหาง่ายกว่าเห็ดบ้านเฮาแน่อยู่นะ ดอกนี้เอาอยู่บ่เนาะ น้อยแท้ เอามันโลด พี่น้องจ้ากะสิประมาณนี้ ดอกงามๆ เด้ หมู่เจ้าว่าบ่ ดอกเห็ด สวยๆ จ้า ย่างต่อยๆ อยู่มันสิวะ ยองหาเห็ดลูกเอ๋ย พี่น้อง ข่อยย่างนี่ มัน ถ้ามันออกใหม่มันก็สิ เห็นบ่
ขามันแม่งเบิดเลย
มาซะ เห็นบ่ หมู่เจ้าเห็นบ่นี่พี่น้อง เบิ่งดอกมันสิขึ้นนำจั่งซี้ อีกดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง คันมันขึ้นมันก็สิเป็นหมู่ เนี่ย ดอกมันจะเล็กๆ แบบนี้นะ หมู่เจ้าว่ามันเป็นตากินบ่จ้า หมู่เจ้าว่า มันหยังนี่ อุ๊ย แม่นอีหลี เอ้ย มันว่าตะขึ้น เบิ่งเนี่ย ดอกเห็ด นั่นพี่น้อง ตุลุติลินี่นะ นี่ ค่อยปาดทีเดียว อุ้ย คน ประมาณนี้จ้ะ
มาป้าหน่อยสิ เห็นบ่ มาป้าหน่อยบ่
อันมีดอยู่นี่มันสิดีแน่เนาะพี่น้อง มันก็สิมีอัน แบบ
มาป้าหน่อยบ่
แบบอัน มีแนวปัดเล็กเงียออกแหน่จักหน่อย อุ้ย ตัวนี้คือจัง โอ้ย ดอกได้หนอนน้อยๆ ก็หนอนหลายเด้อจ้ะ ก็บ่เอาเด้อ ประมาณนี้
มาก็มีสองอันสามอัน
เบิ่งเห็ดดอกเห็ดพี่น้อง
มักดอกตุ่มๆบ่แม่นบ่จังซี่
แล้วก็ดอกจังสิ อุ้ย ดอกตูมอยู่แต่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้มันเอาได้ไหมนี่พี่บัตร
โอ้ยแต่มันจังซั่นบ่เป็นตาเอามันเป็นรา มักดอกตูมเนาะ ให้สิรู้ว่ามัน
นี่ดอกมึงมันเบิ่งมันอยู่นั่นมันสีพี่น้อง เนี่ย เห็ดกอ ดอกมันสวยอยู่ได้ทั้งดอกก็สวยงามอยู่ นี่ เว้ย ได้แต่ดอก ได้แต่ดอกจ้า
ค่อยเอา
ขี่เล็กเงียอะไรคะ เสียงอีหยังเนาะ เสียงมิ่มหรือเสียงอะไร มาต่อกันจ้ะพี่น้องจ้ะ ออกจากป่าเก็บเห็ด กอมาแกงแล้วก็มา อันตักบักลิงงอนบัดที่นี่แม่ ติดดินเอาเหลียวได้พี่น้องก็สุกอยู่ห้องแบบว่า ติดดินเสียเหลือเกินจ้า ประมาณนี้จ้ะ พุ่นผู้นั้นเพิ่นถนัดหูดมือเด้อนะพี่น้อง พุ่น
ตักบ่ได้พี่น้องเอ้ยหก เฮ็ดบ่เป็นคือเพิ่นถ้าหกอะ
มันก็สิอยู่ประมาณจังซี่ข่อยก็สิ ค่อยอันนี้เอานะพี่น้องนะ แต่มันก็บ่สุกปานใด
บ่ได้บ่เป็น
มองสุกก็สุก พี่น้อง มันนั่น อยู่นี่มันอยู่เขตใกล้ๆเมืองหลวงเลยพี่น้องมันค่อนข้างสิหายากบักลิงง่อนมันบ่แม่นทางเหนือนะ อยู่ทางเหนือของสวีเดนนี่ บักลิงง่อนนี่เยอะมาก แบบว่าเลือกได้เลยนะพี่น้อง อันนี้เนี่ย มันติดดินอีได้พ่อหมอเจ้าเบิ่งบ่เห็นบ่มันบ่ได้เป็นต้นสูงต้นถ้ามันสูงขึ้นจังซี่ อันอยู่ปลายมันคือเขาไปตักน่ะมันก็ยังสิตักง่ายเด้ อันนี้ตักยากเหลือเกินจ้ะพี่น้อง ข่อยก็ลางเที่ยข่อยก็เก็บเอามือเก็บเอา มันติดหลายก็ได้ มันบ่ได้แบบว่า ตักได้ทวนๆคือเขาไปตักกันนะพี่น้อง มันหาอยู่ค่อนข้างจะยากเด้อบักลิงง่อนแถวนี้ข่อยก็ อยากขายก็อยากขาย แต่หายากมากเลย ประมาณนี้จ้ะ ลิงง่อนปลานี่ก็ได้นี่เห็นบ่มันติดดินแห้งเลยพี่น้องก็มีขี้เล็กเงีย งาใหม่ยังสิ ประมาณนี้จ้ะ พวน โซโล่รายงานตัวครับผมโซโล่ที่จะมาดอ โซโล่ ลูกไส้นี่คันใดเขาป่านั่นพี่น้องเต้นโดเต้นโดง มักหลายในป่าน่ะ มักคักมักแน่ โซโล่สวัสดีครับโซโล่ไปก่อนเด้อ เฮ้ยบ่เบิ่งเลยนะไปแล้วนะครับผม โซโล่มากับอีแม่ครับผม ตอนนี้โซโล่ก็นอนเต็งบักบูแบเอ้ยบักแดงแม่แล้วเด้นี่ นั่น Stanna där då stanna här โหนั่ง <laughs> ไปละพี่น้องขอตะตัวตักบักลิงงอนจักบาทก่อนเด้อสิได้ หลายปันใดมือนี่ จังใดค่อยพอกันคลิปหนาเด้อพี่น้องเด้อเจ็บเฮ็ดแล้วก็ใส่บักแดงเลยบาน พุ่นผู้หนึ่งก็ กองดากใส่เฮาอยู่พุ่นพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายพี่น้องแน่นี่ บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องเอ้ย